ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูแปลงต้นสักนะ อยู่อยู่แปลงต้นสักนะครับ หลังจากที่เราให้น้ำแล้วนะครับ หลังจากที่เราให้น้ำแล้วก็ เตรียมไถนะครับ ดูยังไงว่าดินมันพร้อมไถแล้วนะครับ ดูยังไงนะครับ ก็คือไถมาก็ดินประมาณนี้นะครับดูให้ท่านผู้ชมดูเอานะครับ แต่ละดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ความลึกก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ ไม่จะไม่จำเป็นจะต้องลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราให้น้ำเนี่ยหน้าดินขาวอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องรอให้หน้าดินขาวก่อนถึงจะไถได้นะครับ ถึงจะปลูกได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังดำอยู่ เนี่ยเรามาดูตอนเที่ยงเนี่ยนี่ประมาณบ่ายสองเนี่ย ถ้าหน้าดินมันขาวหน้าดินมันดำอยู่นะครับ เนี่ยดินดำอย่างเงี้ยเห็นไหมสองสีนะครับ อันนี้อันนี้ไถเข้ามาแล้วนะ อ่าให้ ไถดินข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้คือหน้าดินที่เราให้น้ำไปนะครับ ยังไม่ได้ไถนะ ต้องขาวอย่างนี้นะครับ ถึงจะให้น้ำได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เวลาเราไถเนี่ย ก็ให้ดินมันฟูนะครับขออนุญาตนะ ผมเหยียบให้ดูนะครับ เนี่ย เหยียบไปเนี่ยดินมันจะต้องร่วนซุยดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเหยียบไปแล้ว ดินเนี่ยติดรองเท้าไม่ได้นะครับ คือคุณเหยียบไปแล้วเนี่ยเนี่ยโทษนะครับ เนี่ยเอาเท้าเหยียบไปนะครับ ดินจะไม่มีติดรองเท้านะครับ อ่าดูง่ายๆนะครับ เวลาถ่ายไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีดินติดรองเท้า ให้หยุดก่อนนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ มาดูนะครับว่าถ่ายยังไงนะครับ นี่ ความลึกไม่ลึกนะครับ อย่าไปดูในร่องนะนะครับ อย่าไปดูในร่องว่า มันลึกหรือไม่ลึกนะครับ ให้ดูว่านะครับ เขา ดูนะครับ เวลาเราเราไถอ่ะนะครับ ให้ตั้งผานให้เข้า เท่ากันทุกผานนะครับ ผานพรวนนะครับ ย้ำนะครับว่าเราต้องตั้งให้ผานพรวนเนี่ยเข้าเท่ากันทุกผานนะครับ ใบแรกยันใบท้ายอ่ะให้ตั้งเท่ากันนะครับ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเวลาเราถูกแทกร่องเนี่ยแทกร่องหยอดเนี่ย เราจะมีปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งลึกจังเลยสามมันมันก็ลึกแค่สามลูกแรกนะครับสามสามลูกท้ายอ่ะนะครับ สามลูกหน้าไม่เข้าอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องทำให้มันเท่ากันทุกผานนะ แล้วที่ระดับนะครับ มันจะเท่ากันนะครับ ดินข้างล่างอ่ะ แล้วเวลาเราปั่นเนี่ย ดินมันจะเสมอกันนะครับ เวลาเราแทกร่องเนี่ยมันจะง่ายนะครับ แทกแทกไปเดี๋ยวก็เอียงเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหายาวนานมากเลยนะครับ เวลาตอนเราทำรุ่นอีกนะครับ ถ้าเราตั้งแค่ถ้าแค่ตั้งผานเนี่ยไม่เท่ากันเนี่ย รู้เรื่องยัน ยันทำรุ่นนะครับ มีปัญหายันทำรุ่นนะครับ เนี่ย ไว้ใจลูกน้องมันไถไม่ได้นะครับมันเขาตั้งลูกหน้าขึ้นเยอะเกินนะครับ ทำให้สามลูกหลังเนี่ยเข้าลึกนะครับแต่ว่าสามลูกหน้าเนี่ยไม่เข้านะ ดินก็สาดไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม ดูในวิดีโออาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องดูนะครับต้องดูนะเวลาเราจะทำให้มันได้ดีนะครับเราต้องดูนะครับว่า ดินของเราเป็นยังไงนะครับรถไถที่ไถให้เราทำยังไงนะครับ เนี่ยไม่ใช่ว่าพนมผิดทางนะครับเนี่ยเนี่ยผมก็ต้องมาแก้เนี่ยพลิกดาดินทำยังไงก็ได้ไถยังไงก็ได้ให้มันดินมันเสมอนะครับ อ่า ไถยังไงก็ได้นะครับให้ดินมันเสมอนะ ประมาณนั้นนะครับไม่มีปัญหานะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ข้าวโพดเนี่ยมันขึ้นตอนที่มีความชื้นมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมถึงบอกไงครับว่าถ้าเกิดว่าข้าวโพดเนี่ย เวลาเราหยอดเสร็จนะครับอ่าเวลาเราหยอดไปเนี่ยถ้ามันมีความชื้นมากเกินนะครับมันจะไม่โตมันจะแกนเหลืองนะครับ เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าเวลาเก็บหัวงานนะครับอย่าไปสาดดินเข้ามาในไร่นะครับคุณต้องสาดดินขึ้นไปนะครับไม่งั้นคุณก็ต้อง ถ้าคุณจะเก็บงานนะครับคุณสาดมาทางขวาใช่ไหมคุณสาดดินมาทางซ้ายก่อนนะครับเนี่ย สาดดินมาทางซ้ายก่อนแล้วคุณก็วิ่งรอยเดิมนะครับสาดดินทางขวาดินมันจะไม่ไปไหนนะครับมันจะเท่ากันนะครับ สาดดินสาดดินสาดดินแล้วก็ไส้มันก็จะไปอยู่ตรงทางอย่างนี้นะครับ นะทำยังไงก็ได้นะครับให้มันเรียบนะครับ มันไม่เหมือนเราปลูกมันปลูกอ้อยนะครับเราต้องไถให้ดีนะครับ ไถเอาระดับอะทำยังไงก็ได้ให้มันระดับมันได้นะครับ อ่านะครับ ดูนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับให้มันเข้าเท่ากันทุกผานะครับ สังเกตว่าใบลูกหน้าจะเข้าลึกเกินไปเห็นไหม เราเอาใบลูกหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาใบหน้าขึ้นนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูนะครับว่า ต้นข้าวโพดนะครับ เวลามันมีความชื้นขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ข้าวโพดเลื้อนะเนี่ยผมให้ดูนะครับว่ามันเหลืองนะครับเห็นไหม เหลืองไม่โตนะนะครับ อัดปุ๋ยยังไงมันก็ไม่ไม่ไปไหนนะครับ ประมาณนั้นเนี่ยหนอนกินแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหนอนเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย กล้องมันจะเห็นหรือเปล่าว่ามีหนอนนะครับ เนี่ยตัวเท่าเข็มตัวเล็กๆอ่ะนะครับ เนี่ย สังเกตนะครับต้นข้าวโพดเหลืองนะ แต่ถ้าเกิดความชื้นดีเนี่ยมันเขียวนะครับมันเราไม่ต้องรองพื้นนะครับ ผมไม่รองพื้นนะ เนี่ยข้าวโพดไม่โตนะครับ ดินมันรัดตัวนะครับ เห็นไหม ดินเนี่ยแข็งนะนะครับ หน้าดินแข็งนะครับ เราทำยังไงก็ได้หยอดให้เขาหยอดไปแล้วเนี่ย ดินมันร่วนซุยฟูดีนะครับ ให้รากมันเดินได้ดีนะครับ มันจะโตไวต้นมันจะอวบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ที่ผมทำแบบนี้นะ เนี่ยเราเวลาท่านผู้ชมดูนะครับว่า เราใส่น้ำก่อนเนี่ยหญ้านะครับ ดอกหญ้าอะไรเนี่ยเห็นไหม นี่หญ้าอะไรเนาะเนี่ยฝักเสี้ยนผีนะครับ เนี่ย เต็มไร่หมดเลยนะครับ มันจะมากับขี้งัวขี้ไก่อะไรก็แล้วแต่ หรือมันอยู่ในไร่เรานะครับ มันจะขึ้นเลย มันจะขึ้นหมดเลยนะครับ ทีนี้เราไถแล้วมันจะไม่มีมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เรารอให้นะให้ยาให้ข้าวโพดเหลือขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเยอะนะเนี่ย คือตรงหย่อมๆเนี่ยมันเป็นฝักใช่ไหมฝักตรงนี้มันตกนะครับแล้วรถปั่นหรือไม่รถไถเนี่ยมัน มันไถนะครับ มันก็เลยแตกกระจายอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นหย่อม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 ไปนะครับเนี่ยเห็นไหมนู่นนู่น ประมาณนั้นนะครับ ทุกอย่างที่ผมทำมันมีเหตุผลนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ดูเวลาไถนะครับ เก็บหัวงานให้ดีนะครับ คุณจะเก็บ ซ้ายไปขวา คุณก็ไถขวาก่อน แล้วก็เก็บซ้ายนะครับ ค่อยๆนะครับ ดูเอานะครับ เนี่ยเวลากลับเก็บหัวงานเห็นไหม เวลาเราไถเนี่ย เราหยอดไปทางนี้นะครับ แล้วเราไถเนี่ย เราจะเก็บหัวงานใช่ไหม เราจะไปสาดดินเข้าเข้าในไร่นะครับ นะ ถ้าเราสาดดินออก มันจะเป็นร่องอยู่ตรงในไร่นะครับ มันไม่ได้นะครับ คุณต้องเก็บนะครับ คือคุณต้องไถเก็บหัวงานจากในไร่ออกไปถนนนะครับ ออกไปคันเขตนะครับ ก็คือ ถ้านะครับ รถไถมันจะไถมาทางนี้นะครับ ทางผมเนี่ยนะ ให้เราไถจากทางผมเนี่ยไปทางนู้นหนึ่งร้อยก่อนนะครับ ให้เรานับจากประมาณสักสามร้อยนะครับ จากเขตคันเขตนะคุณแล้วแต่อยากจะทำสามร้อยห้าร้อยแล้วแต่นะครับ ไถ ไปทางนี้ไปทางนู้นก่อนนะครับ แล้วก็ไถกลับมารอยเดิมนะครับ แล้วมันจะไถไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นโนนนะครับ มันจะไม่เป็นเนิน ถ้าเราสาดดินมาก่อนนะครับ สาดดินสาดดินสาดดินแล้วก็ไปจนเขตมันไม่ได้นะครับ น้ำมันจะไม่ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบน้ำหยดก็มันไม่มีปัญหานะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณประมาณประมาณนั้นนะโอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ หยอดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าหยอดเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว คราวที่แล้วที่มันมืดๆนะครับ คลิปที่แล้วนะ คลิปก่อนๆนะ ก็จะเป็นแปลงนู้นนะครับ ไม่ได้มีโอกาสถ่ายให้นะครับ เวลาหยอดนะ หกไร่นี้ก็คิดว่า เสร็จพอดีนะครับ ทันกินข้าวเที่ยงน่าจะใช่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มาเช้าๆหน่อยนะครับทำงานตัวเองก็ หกโมงเจ็ดโมงนะครับหกโมงครึ่งก็ถึงไร่แล้วนะครับ มาเช้าๆนะครับ เวลาหน้าร้อนอ่ะ อย่าเอื่อยนะครับ ผมไม่เอื่อยนะครับ คือมาเช้าๆแล้วก็จะได้งานดีนะครับ ตอนบ่ายก็ไม่ทำแล้วนะครับ ร้อนนะ ประมาณนั้นนะครับ ไถก็พยายามปรับตั้งผานให้มันเสมอนะครับ คนไหนคนจ้างมาก็ดูเขานะครับ นั่งดูเขานะครับว่า บอกเขานะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เราเราต้องการแบบไหนนะ ประมาณนั้นนะครับ จะให้ดีนะครับ ถ้าเรามีถนนเนี่ย เราไม่ต้องเก็บหัวงานนะครับ เห็นไหมถ้าเรามีถนนเนี่ย ไถสุดถนนเลยนะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวรถปั่นมาปั่นเก็บนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเราจะทำยังไงก็ได้ ขอให้ พื้นที่ของเราเนี่ย มันไม่มีขอบไม่มีคันนะครับ แล้วมันจะง่ายนะครับ แล้วมันจะง่าย อ่า เมื่อกี้เขาตั้งแล้วนะครับ เห็นไหม สังเกตว่าลูกหน้าจะขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาไถนะครับ คนไหนมีรถไถก็ความก็จะรู้นะครับ ว่าความเร็ว ในการไถเนี่ยมีผลต่อการลึกตื้นนะครับ ไถก็พอดีพอดีนะครับ ให้รถไถมัน เร่งเครื่องได้ลอยตัวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเร่งแบบโอ้โหเสียง เสียงรถฝาดเลย เสียงโอ้โหเร่งจนมิดไม่ได้นะครับ มันจะไม่ค่อยเข้านะครับ เวลาเจอเนินเจออะไรแล้วก็ถอยมาเก็บนะครับ พื้นที่เราจะได้เสมอเรียบเท่ากันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาให้ดูนะครับว่า ก่อนเราจะ หยอดเนี่ย ก่อนเราจะปั่นนะครับ เดี๋ยวจะปั่นเลยนะนะครับ ก็คือ มาให้ดูนะครับ ว่าไถเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันต้องทำแบบไหนนะครับ คือทุกขั้นตอนอ่ะมันมันมันละเอียดนะครับ ถ้าเราถ้าให้ผมพูดมันละเอียดเยอะนะครับ ถ้าเราไถ ไม่รู้เรื่องเนี่ย มันมันยากเรานะครับ แต่ถ้ามีรถของตัวเองจะไถไงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมาปั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาปั่นนะครับ แล้วก็เช้าก็จะมาหยอดนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ